ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงตาบค่ะ ค่ะลุงตาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าได้ไปหากินหาอยากไปพ้อปลาคอใหญ่บ่ลุงบ่
แม่นไปพ้อปลาข่อใหญ่
อืม
มันลอยมานำน้ำนำทาง ฝนตกน้ำไหลปลาไหลหลากมันก็ลอยมามันแล่นมา
ค่ะกับเอามาเฮือนบ่คุณลุง
<coughs> บัดนี้ลูกจับแบกมาแล้ว กำมาแบกมาฮอดเฮือนใหญ่ปลาข่อใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ค่ะเรื่องราวความ
แบกมาฮอดเฮือนมับ
ฝันของคุณลุงกะ เพิ่นสิให้ตัวเลขแนวทางแนวใดเฮาก็ไปฟังเอานำกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะลุงตาบสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะลุงตาบค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตาม เรื่องราวความฝันกับ ลุงตาบค่ะก็ห่างเหินกันเนาะลุงตาบเนาะบ่ได้มาหาเพิ่น
แม่นห่างเหินไปหลายมื้อหลายเดือนแล้ว
ค่ะ
หลายวีคหลายงวดอยู่
ค่ะ ค่ะมางวดนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันจังไดค่ะคุณลุง
ห้วยมื้อนั้นนั่นหลังมื้ออีนิ่งมาน่ะแหมคืนมื้อวานหรือคืนมื้อก่อนนี่แหม
ค่ะ
สองคืนผ่านมานั่นล่ะ ฝันว่า จักไปทางไหนดอกไปผู้เดียวได ไปทางพูนไปทางคุ้มตะวันตกพู้นไปทางด้านตะวันตก
อืม ค่ะ
ไปแล้วไปพ้อ คือจั่งมันมีบ้านร้างหรือว่าทุ่งนาร้างหรืออิหยังนี่ล่ะ ปลาข่อตัวนั้นมันแล่นมามันอยู่นำทาง คือจั่งขี่รถนี่ล่ะ ปวดว่า ปลาข่อใหญ่ใหญ่แท้ปลาข่อนั่น
ค่ะ
จับบ่อยู่ส่ำขานี่โอ้ยาวเป็นแขนพี
ค่าถ้วย อื ม ค่ะ
ว้ายว่า หาไผก็บ่มีไผมาซอยบัดนี้หาไผก็บ่มีไผมาซอย จับผู้เดียวอย่างนั้นกุมจับ มันใจให้มันดีดให้จับจนเมื่อยจนเหงื่อแตกซ่าๆเพื่อสิจับมันได้
โอ้ ปลาคอใหญ่
ปลาข่อใหญ่ มันก็อยู่ในทางนี่ล่ะทางลูกทางก็คือจั่งทางเก่าๆแก่ๆคือจั่งทางไปบ้านร้างหรือทางไปนาหรือว่าทางไปอิหยังนี่ล่ะ
แต่ว่าเป็น
มันลางๆอยู่แต่ว่าฝนก็ตกแซะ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 อยู่
ทางแต่เก่าแต่แก่ อืมฝนตกลิ้น
ในความฝันนั่นฝนตกลิ้นก็ ลมก็โชกแน่ฟ้าฝนแน่นี่ล่ะในความฝันนั่น
ค่ะค่ะ
เจ้าของก็รู้จักว่าเปียกหนาวอยู่หักไป คนเดียวนั่นล่ะ
แต่ว่าคุณลุงไปหยังค่ะจั่งไปพ้อปลา
ตั้งใจไปเนี่ยจักมันไปอิหยังดอกคือลักษณะไปนี่ก็สิมันไปหากินหาอยากไปหาปูหาปลาอิหยังนี่ล่ะคาดว่า
อืม
แต่ว่าคนเดียว
ไปคนเดียว
ก็สิแม่นจั่งหนึ่งก็คือจั่งปั่นจักรยานจั่งหนึ่งก็คือจั่งขี่รถนี่ล่ะคือมอไซค์ล่ะ
อื ม
ไปมาฮอดมันเป็นทางลูกทางบัดนี้น้ำไหลแซะแซะแซะฝนก็ตกก็ช่วยลงลมแน่แห้งแน่โอ้ยจับไปพ้อปลาข่อตาย มันก็แล่นดิ่งดึงดิ่งดึงดิ่งดึงมันลอยมานำน้ำไหลทางแซะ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 
ค่ะ
ห้วยปลาตัวนี่วะ จอดรถไว้บัดนี้ จับจะได้มันก็จับหยามันตัวใหญ่แหงมัน
มันตัวใหญ่
ใหญ่พี่แล้วมันปลาคอหักเพราะมันปลาโดหักมันปลาคอแล้วมันใหญ่มันเหงา
อืม ค่ะ
จับกุ้มจับจนเมื่อย
จนได้เอิ้นหมู่ซอย
โอ้ยไผล่ะอยู่แถวนี้มาซอยกันเด้อมาเบิ่งปลาใหญ่ในความบอกเด้
อืม
ยังจำได้อยู่ มันคือจะมีบ้านหลังคือเถียงหน้าห่างคือยังเฮือนเก่าคนมีคนอยู่บ่มาเบิ่งปลาเว้ยเว้ยคืออิหยังทำนองนี่แหละเอิ้นโมนั่น
อืมแต่มีคนมาซอยเอาบ่
หัก บ่มีไผมาจากคน
บ่มีไผมาจักคน
ว่าแต่เขามาจับซอยว่าสิแบ่งกันความกินนั่น
อืม
มันตัวใหญ่
ค่ะ
บาดที่นี่มันก็มีไผมาแล้วบาดก็ก้มจับผู้เดียว จับไปจะมาจับได้เบิดบาดนี้ ก็หาไม้มาเสียบหอยมา
โอ้ตัวบักใหญ่
ใหญ่
จนได้เสียบห้อย
แบกมาโอ้ยใหญ่ก็ใหญ่มันอายุประมาณ4-5 โล
โอ้ค่ะ
ปลาตัวนี้ ตายกูเกิดมาบ่เห็นปลาใหญ่เป็นจังเถิดเด้อว่า มีแต่เขาว่าปลาโดตัวละ5 ตัวโล6โล7โลมันเป็นปลาโดอันนี้มันปลาคอชัดๆนี่ว่า
อืม
ข้างทางหินซ้ายทางหินทางไปไปนาเขานี่ละมันฝนตกมามันเปียกๆแซะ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 มามันก็บื้นมา
ค่ะ
แบกมาเหือไรไข่หน่อย ไปหอดเฮือนแล้ว
จนเอามาฮอดเรือน
หอดเฮือน บาดหอดเฮือนมาว่างใบบาดนี้ก็มันก็ว่ามาว่างใบในบาดนี้มันก็ คือจางคนก็เอิ้นแน่มาก็เฮาแน่อีหยังนี่ล่ะในความฝันนี่ก็ดี
อืม
มันก็เลยมันก็คอนที่แจ้งแน่คือจะได้นี่ล่ะมันเลยหูเมื่อบาดนี้
ค่ะ ก็เลยรู้เมื่อ
แม่น
อ๋อ
แต่ว่า
บัดนี้ให้ คุณลุงตีเป็นตัวเลข
ห้วย คันคือแต่เก่าแต่กอแต่กอแต่พอแต่แม่เฮานี่ปลานี่มันปลามันก็แปดแล้ว
ค่ะ
ปลานี่แปด มือนี่มันจับกะคักสองมือ
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นเจ็ดแต่ละมือเข้ามาจับนี่
87จั่งซี้บ่
8 7หรือ7 8เท่านั้นแหละไม่บนก็ล่าง
ประมาณนี้เนาะ
แม่นพ่อปลากับปลาตัวเดียวเว้ย เออแล้ว
87
ปลากับ
ก็ไปกับไปคนเดียว
ปลากับปลาตัวเดียว
87 78
โอ้ขาดว่าพอปลามันก็น้ำเจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
มันคือตะเกาตะแก่บัดนี้เฮาจับนี่เข้ามาจับนี่ มันก็เจ็ด มันก็ต้อง7 8หรือ8 7เท่านั้นแหละไม่บนก็ล่าง
ปลามันก็สิน้ำแปดเนาะจับก็น้ำเจ็ด
หรือว่าหรือว่ามือเฮาหาบ่
แต่ว่าก็ออกแล้วเนาะ
แต่มันก็ออกไปแล้ว
ค่ะ
8778
หรือว่ามันสิเอาหามาใส่บ่หรือจังไดพอมือเฮาก็หาเด้มือข้างขวาขันก่อน
ค่ะ
ขันจับบ่อยู่มือเดียวจับสองมือปรับจนเมื่อย
จับสองมือ
อืม
หรือว่ามือเนี่ยมันเป็นหาอาจสิมาเจ็ดไปหามาบ่หรือว่า
หรือว่าปลา
585
58 85บ่ก็เป็นไปได้
ปลาก็เป็นตัวหนึ่ง
ตัวหนึง
หรือสิ18จั่งซี้ก็เป็นไปได้เดะค่ะ
หรือว่า18ก็ได้
เพราะว่าปลาตัวเดียวเนาะ
ปลาตัวเดียว
ค่ะ
มันก็สามารถอ่อนเพี้ยนๆไปได้
แม่นค่ะ
อุ้ยมันเกิดมาบ่เคยปลาคอใหญ่ มีแต่ตัวละโลตอนแล้วคือแต่ปลาคอมันเขาเลี้ยงไว้ก็มีแต่ตัวละโลอันนี้มัน4-5
อืม
โลไปแล้วยาวจนแบกก็จนแตกสะสะมา
แต่ว่าบ้านเลขที่นี่สำคัญเดะเพราะว่าได้เอาปลาข่อใหญ่มาฮอดบ้าน
หอดเฮือน บ้านเลขที่มันก็ 52ตัวเก่าแล้ว
แม่นค่ะ 52
แม่น
อืม
52แต่มันก็มีหาคือกันมือเฮานี่ก็หา
ค่ะ
นั้นมันจับนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
จับนี่ก็คืออาจารย์เพิ่นว่าเนี่ยเข้ามาจับมันก็ 7 7 ปลาก็ต้อง8ก็ต้อง 7 8หรือไม่ก็ 7 ปลากับปลาตัวเดียวหรือว่ามันออกไปแล้วบัดเฮาก็เอาหามาใส่ซะมือเป็น5
7 เนาะ ค่ะ ปลาก็ปลาตัวเดียว ค่ะ
58
5 8ก็ได้ว่ะ
ค่ะ
ก็น่าลุ้นคือกัน
ค่ะ
58แต่ก็น่าลุ้นอยู่
58
แม่น แล้วคืนก่อนล่ะก่อนคืนก่อนก่อนอีนิ้งสิมาล่ะ
ค่ะ
58เพราะว่า7ก็ออกไปแล้วเนาะ
เจ็ดก็ออกไปแล้ว
ค่ะ ได้เอามาหอดบ้านแม่นบ่
ฮอดเฮือนมา โอ้มากเหงื่อแตกซ่าๆมันก็ดีนต้มต่ำต้มต่ำมาแบกมาพายมา มาเรื่องกับคนก็ถามหลายคนแล้วบาดนี่เขาเห็นแบก
อืม
เขาเห็นแปลกๆเขาก็แบกเขาก็ถามแน่กับหมากับเฮาเนี่ยมันยาวแบกหมามันเห็นหมากับเฮาคนก็ถามแน่คนว่า
ค่ะ
เลยหูเมื่อบาด
เลยหูเมื่อ
ผมหูเมื่อมาบาดนี่ก็ตายว่า
แต่ว่าปลากับปลาตัวหนึ่งเนาะ
ถ้าสามตัวนี้ ลุงสิเอาตัวใดเข้า
ถ้าสามตัวนี่บ่
ค่ะ
ก็คิดว่ามือเนี่ยห้า ขนาดจะเป็น5
ปลา
518หรือ815นะคือลูกบักสิ
ค่ะ 518หรือ815ปลาตัวหนึ่ง
ปลาตัวหนึ่ง
ค่ะ
มือมันเป็นหาปลา
ปลาตัวหนึ่งกับหนึ่ง
ค่ะ
เป็นแปด
ค่ะ185
หนึ่งเป็นหาก็งาม
ค่ะ
แม่น
บ้านเลขที่นี่ก็ 552ที่ได้จับปลามาบ้านเนาะ
52 52 แม่น อ่อนเทือนมา
ค่ะเอามาหอดเถอะ
นี่นะมันก็สามหลุมนี่ไม่บนก็ล่าง ก็คาดว่า
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยอย่างมันสัตว์เจนปลาเป็นเหือแตกสะๆเลยแล้ว ปลาตัวใหญ่
เหงื่อแตกสะสะ
โอ้
แบกมาหอดบ้าน
ทั้งยาวไปเว้ยอุ้ยคนก็ถามแซวแซวแซวทักคนก็แซว
ได้เฮ็ดกินบ่ค่ะคุณลุง
บ่แล้วมาหอดเฮือนมันก็มึงถามกูถามหลายคนหลายถามบัดมาเฮาเนี่ยก็มันเลยหูเมื่อ
ก็เลยหูเมื่อ
หูเมื่อมาห้วยว่า ท้ายโงเงเฮากูนอนตัวนี่ปลาอยู่ไสก็หาบ่เห็นบาดโอ้ยกูนอนกอดผ้าห่มอยู่นี่ตัวว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตายนอนโอ้ยฝันตัวนี่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะเรื่องของเรื่องมันก็ดี
ค่ะ
ค่ะ
เราตัวเลขให้เพิ่นฟังหน่อยค่ะ
ถ้า75เพิ่นก็ว่าออกแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
แม่น
ค่ะ เลขของลุงตาบกะเพิ่นสามตัวเพิ่นเอา185เนาะ
ค่ะ
ปลาเป็นแปดมือเป็นห้า
ค่ะ
ค่ะ185
หนึ่งกับปลาตัวเดียวเนาะมันก็ตีเป็นหนึ่ง
ค่ะ บ้านเลขที่กะ52เนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะบ้านเลขที่ก็งามคือกัน
52
52 งาม
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงตาบคือสิมีเพียงเท่านี้เนาะ
แม่นมีซ้ำนี่แหละ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝัน
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะค่ะคลิปนี้มาสรุปตัวเลขของลูกตาบเนาะค่ะค่ะลุงตาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นในคูปปลาคอใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็ตีตัวเลขออกมาเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็185 1ก็คือปลาตัวหนึ่งค่ะ8นี่ก็เป็นน้ำปลาเนาะค่ะ5ก็เป็นมือเนาะค่ะ เพิ่นก็เอามาหอดบ้านเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นก็สำคัญเพิ่นว่าเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่นก็52ค่ะ52วันที่16ตุลาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของลุงตาบเนาะค่ะ ค่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งจะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ